วันนี้มีอุปกรณ์เสริมครับสำหรับเครื่องมือช่างนะครับเป็นสายคล้องกันตกนะครับจะมีให้เลือก1ตะขอกับ2ตะขอใช้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับตัวแรกจะเป็นรุ่น1ตะขอนะครับตัวนี้เขาจะถูกเย็บมาเป็นชิ้นเดียวกันนะครับตรงปลายเนี่ยที่เรียกว่า1ตะขอเพราะว่าเขามีตะขอตัวเดียวแกะออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับตัวสายสามารถปรับสั้นยาวได้ตามขนาดตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีแผ่นรองไหล่มาให้นะครับเขียน dewalt แบบนี้เลยวิธีใช้นะครับเราก็คล้องไปเลยนะครับปรับขนาดตามที่เราต้องการนะครับ สั้นยาวเลือกเองได้เลย ส่วนตะขอนี้นะครับเราจะไปเกี่ยวกับเครื่องมือ ถ้าใครใช้สว่าน dewalt นะครับสว่าน dewalt ทุกรุ่นนะครับเขาจะมีตะขอมาให้แบบนี้ เราสามารถเอาตัว1ตะขอของเราคล้องไปตรงรูนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้วิธีใช้ก็หยิบขึ้นมาใช้ได้สะดวกสบาย ส่วนตัว2ตะขอนะครับเขาก็จะแยกปลายนะครับแบบนี้ เดี๋ยวมาดูความต่างครับว่า2ตะขอเป็นไง ตัว2ตะขอก็จะมีแผ่นรองไหล่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปรับสายได้เหมือนกันนะครับสั้นยาวได้เลย เมื่อได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะครับ วิธีใช้เนี่ยเราต้องเอาตัว2ตะขอเนี่ยไปเกี่ยวกับสว่านทั้งคู่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ปรับความยาวได้ตามใจนะครับ แล้วก็หยิบมาใช้ได้สะดวก ข้อดีของ2ตะขอที่1ตะขอทำไม่ได้นะครับ คือเขาสามารถแขวนโรตารี่ได้ครับ แบบนี้นะครับ โรตารี่ทุกตัวเขาจะมีช่องล็อกในมือตรงนี้อยู่แล้ว ให้เราเอาสายนะครับคล้องกันเอง นี่คือวิธีการคล้องสายที่โรตารี่นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ตัวยาวๆแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ คล้องแบบที่ผมบอกเมื่อกี้เลย และใครสนใจสายกันตกตัวนี้นะครับ ตัว1ตะขอ160 บาท ตัว2ตะขอ200 บาทครับ จิ้มที่ตะกร้าซ้ายล่างได้เลยนะครับ